ครับ วันนี้ผมก็จะพาท่านผู้ชมมาดูต้นมะม่วงแก้วขมิ้นนะครับ ซึ่งสวนอยู่ที่หมู่บ้านวังเบน อำเภอทองแสนขันนะครับ หลังจากที่เราได้ใส่ปุ๋ย เราจะใช้เป็นปุ๋ยคอกเป็นปุ๋ยขี้ไส้เดือนแล้วก็ เคมีนิดหน่อยนะครับ สูตร 14 7 35 อย่างละหาง 1 หางช้อนนะครับ แล้วก็บวกด้วย RD 251 หยอดไปที่โคนต้นโดยใช้ต้นละ1 ซีซีนะครับ เราก็ได้ทำการใส่ปุ๋ยหรือหยอด RD ไปก็ประมาณ 1 อาทิตย์แล้วนะครับ แล้วเราก็มาติดตามดูครับ ดูต้นมะม่วงนะครับ รู้สึกว่าจะมี ใบเขียวขึ้นมาแล้วก็แตกยอดอ่อน แล้วก็ทยอยออกดอกออกตามมาเรื่อยๆนะครับ ใบจะรู้สึกว่าจะดูเขียวขึ้นนะครับ จากใบเป็น
เป็นมันนะเนาะใบ
ใบเริ่มเป็นมันเขียวอ่อน ดอกก็เริ่มทยอยออกมาเรื่อยๆครับ
ไม่เขียวแห้งนะเนาะ
ไม่เขียวแห้งครับ เขียวแบบ ชุ่มฉ่ำ แล้วไอ้ที่ออกดอกก่อนตอนนี้ก็ทยอย ให้ลูก
มีลูกเล็ก
มีลูกเริ่ม โตมั่งขึ้นมาแล้วครับ เราจะพาท่านไปดูชมข้างในนะครับ มะม่วงเขาก็ทยอยออกดอก เขาไม่ได้ออกทีเดียวนะครับ ต้นนึงเขาก็จะออกมาเรื่อยๆ ทยอยออก ครับ ไอ้ที่ออกก่อนก็ จะเป็นลูกเล็กๆ ให้เห็นเท่ากับ ไข่ปลามั่ง เท่าหัวโป้มือมั่งอะไรมั่งแล้วนะครับ แล้วดอกเขาก็ทยอยออกเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ พอเรา ใช้สาร RD251 ฉีดพ่นทุก 4 วัน ทำให้ใบ และยอดเขาดู ยังเขียว ไม่แห้งแล้วก็ไม่หล่นนะครับ ท่านผู้ชมจะเห็นนะครับ ตากล้องเขาจะซูมมาดู จะมีเมล็ด ต้นทางในนี่ครับ เนี่ยจะเริ่มมีลูก โตมั่งแล้วก็มี แล้วที่เห็นอยู่นี่ก็ทยอย ออกเป็นลูก แล้วก็ดอก ครับ เขาจะมีดอกใหม่ออกแซมมาเรื่อยๆนะครับ หลังจากเราฉีดพ่น RD251 ทุก 4 วันนะครับ ยอดมะม่วงเริ่ม ออกดีแล้วก็ เขียวสะอุ่ม ทยอยออกยอดออกดอก จาก ต้นไหนที่ยังไม่ออกเขาก็เริ่มออกแล้วนะครับ กับสาร RD251 เราก็จะใช้1 เดือนเราจะ มาไล่หยอด1 ครั้งนะครับ โดยใช้1 cc นะครับหยอดไปที่โคนต้น ทุกเดือนนะครับ จะทำให้พืชเรา เขียว สู้แดด ครับสู้แดดร้อนภาวะร้อนได้นะครับ มะม่วงนี้เราไม่ได้ให้น้ำนะครับเราปลูกธรรมชาตินะครับเนี่ย ไม่มีน้ำ หยดน้ำอะไรก็ไม่ได้มีนะครับเราปล่อยปลูกแบบธรรมชาติ มะม่วง ส่วนนี้ก็อายุได้3 ปีปีนี้นะครับ นี่ท่านผู้ชมจะเห็นแล้วนะครับนี่ลูกมะม่วงเริ่ม ทยอยออกเป็นไข่ปลาครับ
เยอะเลยเนาะออกเยอะ
ลูกเยอะแล้วครับเริ่มติดเยอะแล้ว
อีกสัก ระยะหนึ่ง
ครับ เดี๋ยวเรา ก็มาติดตามกันเรื่อยๆนะครับหลังจากที่เราได้ ฉีดพ่น RD แล้วก็ใช้ RD หยอดไปที่โคนต้น แล้วก็ใส่ปุ๋ย เราใช้เป็นปุ๋ยเคมีนิดนึงแล้วก็ปุ๋ยคอกโดยใช้ปุ๋ยขี้ไส้เดือนนะครับ อย่างละ1 หางช้อน โรยไปรอบๆต้น เดี๋ยวเรามาติดตามกันเรื่อยๆนะครับ คลิปนี้ก็ให้ท่านผู้ชม ชม ลูกมะม่วงดอกมะม่วง ตากล้องเซิร์ฟให้ดู ครับคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ ครับสวัสดีครับ วันนี้ผมก็ได้มาอยู่ที่สวนมะม่วงหมู่บ้านวังเบนนะครับ อำเภอทองแสนขัน วันนี้ผมก็จะได้มาทดลองใส่ RD251 โดยวิธีการหยดไปที่โคนต้นนะครับ1 ต้นต่อ1 ซีซี หลังจากอาทิตย์ที่แล้วผมได้หยอดไปทดลองไป10 กว่าต้นนะครับรู้สึกว่า มะม่วงก็เริ่มมียอดอ่อน ใบเขียวเข้มขึ้น แล้วก็จะทยอยออกดอกมาเรื่อยๆนะครับ วิธีหยอดเราก็จะมีสลิงนะครับ แล้วก็ง่ายสำหรับ ผู้ที่ แบกเป้แบกอะไรสะพายไม่ไหวนะครับเราก็จะใช้แบบวิธีหยอดก็จะสะดวกสบายนะครับ วันนี้เอาสลิงใหญ่มาหน่อยนะครับ50 cc สลิงตัวนี้จะได้50ต้นนะครับ แต่วันนี้เรา จะมาทดลองหยอด แถวนี้นะครับ 1 ซีซีต่อ1ต้นนะครับ นี่ผมก็ได้ใส่มา10 ซีซีนะครับ ขนาดนี้ก็จะได้10ต้น ที่หยอดแล้วก็หยดไปที่โคนต้นนะครับ แล้วก็จะหยดลงไปนะครับฉีด1 ซีซีนะครับ วิธีนี้ก็จะสะดวกสบายต่อ ท่านใดที่สะพายเป้ไม่ไหวหรืออะไรเดินฉีดไม่ไหวนะครับเราก็จะใช้วิธีหยอด ที่โคนต้น เดี๋ยว หลังจากหยอดแล้วเราก็ต้องมาติดตามกันนะครับ RD2551 ฉีดพ่นได้หยอดโคนต้นได้ครับ ขวดหนึ่ง ก็จะได้ประมาณ500ต้นเนาะ ถ้าเราหยอดไปที่โคนต้นนะครับ1ขวดจะหยอดได้ประมาณ500ต้นนะครับ ครับนี่ก็ได้ไป10ต้น เดี๋ยว อาทิตย์หน้าเราจะมาติดตาม ชมกันว่า จากมะม่วงที่เรามีใบแบบนี้นะครับ เขาจะมีใบเขียวแบบเดี๋ยวเราไปดูที่เราหยอดไว้ก่อนนะครับ รู้สึกว่าใบเขาจะเขียวอ่อนดีนะครับ จากที่ยังไม่ได้ออกดอกเขาก็เริ่มทยอยออกดอกมาเนี่ยครับ นี่หยอดไปได้7 วันแล้วครับ ดูใบจะต่างกับที่เรายังไม่ได้หยอดนะครับ สีใบเขาจะ ต่างกับที่เรายังไม่ได้หยอดกันเลยนะครับ นี่เราหยอดไปประมาณอาทิตย์ที่แล้วนะครับนี่ อย่างต้นนี้ก็ มียอดอ่อนออกมาแล้วก็ ออกดอก เริ่มจะให้ดอกแล้วนะครับ สังเกตดูจะมียอดอ่อนขึ้น ครับหลังจากหยอด RD 251 1 cc ต่อ1ต้นนะครับ ครับ เดี๋ยว อาทิตย์หน้าเดี๋ยวเราก็จะมาติดตามต้นที่เรา ทดลองวันนี้นะครับครับสวัสดีครับ เห็นไหม โอเค ครับ หลังจากที่เราได้ ทดลองกับต้นมะม่วงแล้วตอนนี้เราก็จะมาทดลองกับต้นมะขามนะครับ ต้นมะขามนี้รู้สึกว่าอายุจะหลายปีนะครับ เราก็จะใส่สัก3 cc ครับ หยดไปที่โคนต้นเหมือนกันนะครับ ต้นมะขามนี้น่าจะ30-40 ปีแล้วเนาะ ดูจาก ต้นลำต้น ก็ได้ใช้ RD 251ทดลองหยด ไป3 cc ครับแล้ว มะขามก็ มีฝักแล้วนะครับเนี่ย RD2551 หยดที่โคนต้นสะดวกสบายครับ ไม่ต้องสะพายเป้ฉีดพ่น โดยที่เรามีตัวนี้ตัวเดียวครับ เดินหยดได้สะดวกสบาย RD251 ครับ ใช้ได้ทั้งพ่นได้ทั้งหยอดที่โคนต้นนะครับ ท่านใดที่ไม่สะดวกที่จะฉีดแล้วก็ใช้วิธีหยอดแบบนี้นะครับ พืชเล็กๆต้นปี2ปีแล้วก็จะใช้1 cc นะครับ ถ้าพืชโตขึ้นไปหน่อย ต้นโตๆหน่อยแล้วก็จะเพิ่ม cc ไปอีกนิดนึงสัก3 cc หรือ5 cc นะครับ ครับ
อยู่เมืองกรุงต้องมาคืนถิ่น โบยบิน คืนถิ่นกลับมาบ้านเรา เพื่อชีวิต พลิกพื้นแผ่นดินของเรา ชีวิตแบบเก่า ไม่หวนคืนสิวิไล ปลูก อะไรอยู่หรือคนงาม Dr. Gon เขาถาม คนงามปลูกต้นอะไร ทุเรียนมังคุด ละมุดหรือว่าลำไย อยากให้เธอสบายมีกำไรอยู่ดีกินดี เมืองไทย นั้นมีของดี ข้าวปลาที่มี เลี้ยงชีวิตกันได้ทุกคน ไม่เคยอดอยากลำบากอยากแสนเหลือทน ก้าวไกลเกษตรช่วยคน หลุดพ้นด้วยการพัฒนา เกษตรกรใหม่ หัวใจ ต้องกล้าแกร่ง รวมใจรวมแรงเป็นสายแห่งเกิดงานวิจัย อาดีผุดใหม่ มอบไปทั่วแคว้นแดนไกล เพื่อเกษตรกรไทย ทุกคนอยู่ดีกินดี เมืองไทยนั้นมีของดี ข้าวปลาที่มี เลี้ยงชีวิตกันได้ทุกคน ไม่เคยอดอยาก ลำบากอยากแสนเลือทน ก้าวไกลเกษตรช่วยคน หลุดพ้นโดยการพัฒนา เกษตรกรใหม่ หัวใจต้องกล้าแกร่ง ร่วมใจรวมแรงเป็นสายแห่งเกิดงานวิจัย อาดีผุดใหม่ มอบไปทั่วแคว้นแดนไกล เพื่อเกษตรกรไทย ทุกคนอยู่ดีกินดี